Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องโต๊ะกินข้าว กินข้าวก่อนไหมพี่โอ
เอาเครื่องดื่มดีกว่าไหม
อย่าเพิ่งถ่ายก็ได้ นี่บูด็อก
นั่นแหละซัดเลยเทเลยเทเลย คุณผู้ชมครับ
เวลางาน
คุณผู้ชมครับโต๊ะนี้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด4ที่นั่ง
ครับ
มาตรฐานไม่ได้มีอะไรแปลกเลย
แล้วเราชวนเขามาดูทำไม
เราอยากจะให้คุณผู้ชมดูฟังก์ชันของโต๊ะรับประทานอาหารแบบมาตรฐานก่อน
ครับ
คุณผู้ชมครับการมีโต๊ะแบบนี้มันเปลืองพื้นที่นะ
เพราะว่าอ่ะดู
มันไม่ใช่แค่การวางโต๊ะแบบนี้อย่างเดียวมันต้องมีระยะถอยของเก้าอี้ เข้าออกนั่งอะไรต่างๆนานา
เนี่ยแล้วสมมุติว่าเราวางตู้ไว้ตรงนี้นะเอาเก้าอี้มาวางตรงนี้ปุ๊บต้องเปิดตู้ทีนี่ต้องเอาเก้าอี้ขยับไปไกลเลย
ใช่ ใช่ซึ่งสมัยนี้พื้นที่ใช้สอยในคอนโดมันไม่ได้เยอะมาก
ใช่
ดังนั้นเนี่ยการอ
ห้องมันเล็กลงเรื่อย
อกแบบโต๊ะกินข้าวให้มัน functional แบบใช้พื้นที่น้อยๆ
ๆครับ
และสามารถที่จะใช้งานร่วมกันหลายๆอย่างได้เนี่ยจำเป็น ซึ่งรูปแบบที่ไม่มาตรฐานแต่ออกแบบมามีไอเดียที่แปลกตาเขามีให้ดูเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูครับ
เขาทำได้ยังไงไปดูกันครับ
ครับ
ออกยากนะเนี่ยพี่โอ
ใช่พื้นที่มันต้องใช้เยอะกว่านี้นะบูม คุณผู้ชมครับห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องที่เขาเป็น two bed เหมือนกันแต่เขาจัดโต๊ะรับประทานอาหารมาแปลกกว่าห้องเมื่อกี้ตรงที่ว่าเขาเอาโต๊ะรับประทานอาหารมา
ยังไงฮะ
featuring กับโซฟา
อ๋อเออใช่เพราะว่านี่คือโซฟานี่เนอะ
ใช่คนหนึ่งนั่งโซฟาอีกคนหนึ่งนั่งเป็นเก้าอี้แบบนี้ธรรมดานะครับการรับประทานอาหารแบบนี้ คนนั่งแบบนี้สะดวกนะ
ครับ
ก็เหมือนกับการกินข้าวปกติทั่วไป
ใช่
แต่คนนั่งแบบนี้
อาจจะเตี้ยหน่อย
ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
เพราะว่าอันนี้คือผมโชคดีที่ว่าผมเป็นคนตัวสูงนะฮะมันก็ยังจะพอทานได้อย่างไม่ลำบากนะ
ใช่ ใช่แต่คนตัวเล็กเนี่ย
แต่สมมุติว่าเป็นฮอบบิท
ตัวเล็กๆสั้นๆเฮ้ยบูมฮอบบิทมันไม่มีในโลกบูมเอาเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆก็พอ
อ๋อโอเค
นะปลายคางเขาจะอยู่ประมาณนี้เลย <laughs> นะครับ ซึ่งเขาถึงไม่ทำกันเขาถึงไม่เอาโต๊ะรับประทานอาหารมาวางกับโซฟาเพราะมันนั่งรับประทานอาหารไม่สะดวก
ครับ
แต่คุณผู้ชมครับเราสามารถออกแบบปรับแต่งได้
ครับ
เพราะว่าการรับประทานอาหาร ที่จัดวางโต๊ะรับประทานแบบนี้เนี่ยมันช่วยประหยัดพื้นที่ได้มาก
ครับ
ซึ่งเป็นข้อดีของการอยู่อาศัยในพื้นที่แคบ เราทำง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมก็คือใช้โต๊ะรับประทานอาหารที่มันเตี้ยกว่าปกติ เก้าอี้ที่เตี้ยกว่าปกติหรือเล็กกว่าปกติแค่นี้เราก็สามารถที่จะเอาโต๊ะตัวนี้มานั่งทานที่โซฟาได้แล้ว
ครับ เพราะว่าบางทีคุณผู้ชมอาจจะกังวลว่าเอ๊ะแล้วโต๊ะที่มันเตี้ยกว่าปกติเก้าอี้ที่มันเล็กกว่าปกติ นั่งนานๆเราจะไม่เมื่อยเหรอแต่จะบอกว่าคือเรากินอาหารแล้วก็คงไม่กินเกิน
เราไม่ได้นั่งกินอาหารเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอยู่แล้ว
เราไม่ได้ไปร้านอาหารอะไรอย่างนั้นนะฮะ
คือปกติพี่กินข้าวนี่บางทีไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็กินเสร็จแล้วก็จบไปแต่คุณผู้ชมครับ
ใช่ พี่กินเร็วเหมือนกันนะ
10นาทีแหมก็รีบกินไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมโต๊ะรับประทานตัวนี้พอมันวางกับโซฟาแล้วเนี่ยมันกลายเป็นไม่ใช่โต๊ะรับประทานธรรมดา
ครับ
สมมุติว่าโต๊ะตัวนี้มันเป็นโต๊ะแบบขาฮอบบิทคือขาสั้น นะครับมันก็จะเตี้ยๆหน่อยเวลาคุณผู้ชมนั่งโซฟาดูทีวีถ้ามีโต๊ะแบบนี้สิ่งที่เราจะทำคือเอาคอมมาวางได้ นั่งกดคอมไปดูทีวีไปทำงานก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไป
iPad อะไรนะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะสามารถกลายเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ได้
ครับ
คุณผู้ชมลองคิดถึงโต๊ะรับประทานซึ่งวันหนึ่งเราทานครั้งเดียว นั่ง10นาทีแต่มันตั้งเกะกะอยู่แบบนั้น
อาทิตย์หนึ่งเราอาจจะใช้3ครั้ง 2ครั้ง
แต่การที่ใช้โต๊ะรับประทานอาหารแบบเตี้ยหน่อยเอามา featuring กับโซฟาเราจะได้โต๊ะอเนกประสงค์ขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งสามารถทำให้เราสามารถนั่งทำนู่นทำนี่บนโซฟาได้
นั่งทำนู่นทำนี่บนโซฟาได้
นั่งทำงานนะแม่ทำงานวางคอมนั่งทำงานดูทีวี
อ๋อ ครับ
แล้วก็คุณผู้ชมลองสังเกตตัวโซฟานี้นะครับมันเป็นตัวโซฟาค่อนข้างจะยาวมาก
แบบ 4-5 ที่นั่งนั่งกันได้เยอะเลย
ใช่ การที่มีโซฟายาวแบบนี้เวลาคนหนึ่งนั่งทำงานนู่นนี่นั่นคนนี้ก็จะมีสเปซสบายๆสำหรับ จิบนู่นจิบนี่ดูทีวีแบบนี้ได้
อ๋อแล้วก็จะไม่เกะกะกันนะผมต่อให้ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็โอเค
ใช่ มันเป็นพื้นที่แบบออกแบบมาให้แบบนั่งหรือใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสบายๆมากพอสมควรนี่คือข้อดีของการยอมตัดทอนบางส่วนเพื่อเอาโต๊ะรับประทานอาหารมา
ครับ
featuring กับโซฟาแบบนี้ครับ
ครับผมและนั่นก็คือ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงเดี๋ยวเราเจอกันตอนหน้านะฮะทุกวันจันทร์เวลา 12:45 น.ทาง Money Channel วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง